อ่าสวัสดีครับ นี่ก็เป็นเหรียญเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ปีหนึ่งห้าก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะก็เดี๋ยวนี้ของเทียมของเลียนแบบก็ทำออกมาเยอะนะครับ ก็สำหรับองค์นี้ก็วันนี้ก็ฟอร์มดีนะครับ ก็เป็นพิมพ์พิมพ์แขนบั้งนะครับ ก็จอบเล็กหนึ่งห้านี่จะมีสองพิมพ์นะพิมพ์แขนบั้งแล้วก็แขนแขนไม่บั้งนะครับ ก็แขนบั้งก็จะนิยมนะครับ ก็ก็เลยเป็นที่มาของของการทำปลอมแปลงเยอะนะครับ ก็สมัยก่อนนะครับเอ่อได้ยินจากพวกเซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่าเขาก็จะเอาแบบว่าใส่รถมานะครับ แล้วก็ประกาศนะครับ แถวตามตลาดในจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ให้เช่าบูชาก็ไม่แพงก็ไม่ไม่กี่สิบบาทเองครับ ถูกถูกมากนะครับ <laughs> ถูกมาก รูปหล่อลอยองค์นี่ก็ไม่กี่สิบนะครับ อืม แต่พอมายุคปัจจุบันนะครับ โอ้โห พอมีประสบการณ์ก็เป็นที่เสาะแสวงหานะครับ ก็เนี่ยครับข้างหลังก็เป็นยันน้ำเต้านะครับ แล้วก็หลวงพ่อเงินสองห้าหนึ่งห้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆชมเนาะพิจารณาว่า รูปทรงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนแท้ไม่แท้ก็เพื่อนๆก็พิจารณาดูเองนะครับ อันนี้ก็ยังไม่การันตีนะครับ ก็ว่าของเทียมออกเยอะนะครับพอดีได้มานะครับ ก็เอามาให้เพื่อนรับชมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ